นี่ภูหันบรรพต สูง <coughs> กะราบสูง ภาคอีสานเฮานี่มันจะเป็นศูนย์ท่องเที่ยว อันนี้หน้าผา เอาหน้าผานี่กุดนี่ นี่ครับ เบิ่งคักๆ เด้อบัดที่นี่ นี่ลงไปนี่ อุ้ย พุ่น มันเหลียวมึงลงไปเลิกๆ พุ่น ขึ้นมาทางพี้ บอกมันนี่ นี่ปลายไม้เหง้ามันอยู่ไสนี่ เหง้ามันนำหาเหง้ามันเห็นบ่ มันก็น่ะ บีบหินลงไปล่าง เฮาถ่ายลงไปนี่ โอ้ย ส่ำกันกับขึ้นโดรนถ่ายแล้วบัดนี้ พุ่น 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 วัดป่าหยังเกาะ ภูหันบรรพต บรรพต อันนี้กุฏิ กุฏิอยู่กองหิน อยู่เหง้าหิน กุฏิอยู่เหง้าหิน อันเนี้ยขึ้นมาทางพี้ ถ่ายดีบ่พุ่น เป็นหยังพุ่น ดูกุฏิบ่พุ่น บู เฮ็ดจังใดจังสิกล้าส่อง ผู้ใดกล้าส่องลงไปล่างได้ บู๊ย บ่กล้าไปมอๆ ปานนั้นดอก พุ่น พุ่น อุ้ย มันพุ่น มันกุฏิบ่ใสพุ่น
เออ กุฏิ
พุ่น อันนี้มานี่นนเขา อันธาตุอันนั้นคือมันธาตุอันบักสูงนั่น ย้อนตะเวน ย้อนตะเวน ขึ้นมานี่ ไอ้พุ่น พุ่น กล้าไปบ่บัดนี่ ขึ้นไปตั้งพุ่นลงพี้ ส่องเบิ่ง มันหยะจากกันตินี่ โอ้ คันแม่นนั่นมากิดอุบัน โอ้ มันหยะ มันหยะจากกัน
โขดหิน โขดหินลงเลย โขดหินแตกออกจากกัน
มันขูดลง
เป็นร่องลึก
มันขับค่ากันโทรศัพท์อยู่ตรงนี้แล้วเลย หลุดมือ ของหลุดมือเอาบ่ได้เลย ถิ่มเลยแม่นบ่ สร้อยคอทองคำถิ่มลงนี่ก็เอาบ่ได้ เลิก นี่ อันนี้มันเป็น นี่ อันนี้ต้นแต้ เหง้ามันอยู่ไสบุนี่ เฮ้ย เบิ่งคักๆ เด้อ โสตินะ เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ กกแต้ นั่นกกบกไง กกบกกอดกับบ่หุ้ม เฮาบายปลายมันได้ เพราะว่ามันอยู่ตีนเขา ปลายมันอยู่เทิงเขาแม่นบ่ไส ปลายมันอยู่เทิงเขา มานี่ เห็นได้พุ่น โอ้ย คักบ่ อันนี้กุฏิเพิ่นอาจารย์อยู่นี่นี่ ห้ายังคืนนอนละเมอไปสิมาย่างตกเหวติ
ตกหินว่าติ
อุ้ย ข้างกุฏินี่มีแต่เหวเลิก แต่ว่าจักเมตร 9 เมตร 10 เมตรลงไปขึ้นมา หินเนี่ยจากกัน อันพุ่นก็กุฏิพุ่น อยู่ไกลๆ พุ่น เอ้ย บัดภูหันบรรพต นี่แหละภูหันบรรพต ศูนย์ท่องเที่ยวภาคอีสาน ผู้ใดบ่เคยมาต้องมาเบิ่งแม่นบ่